มาสิมา โอ้โหเตรียมมาแรงเลยมาเร็วมาแรงอ่าฮะโอ้อีลุงตุงรังกันอยู่ฮะเป็นเหตุคนและลูกนี้เตรียม เตรียมมาดีเอาเอายังไงฮะเนมมาทันไหมเอ่ย เอาทันไหมฮะตอนนี้มาบุกหนักทันทีเลยฮะ ไล่บุกหนักเลยฮะโค้ชบอกกะเล่นก่อนเลยเอาทีเผลอเอาหยุดเลย เอาล้มลื่นระวังฮะ เอาแล้วลูกนี้ซาลุยโอ้โหเตรียมสุวรรณนะ สัดคอและ นี่มาเอาคืนทันควันนะมันออกข้างไปนิดเดียวโอ้ยมันฮะต้องบอกว่ามันคู่นี้อ่า ไม่ถึงนาทีซัดกันไปคนละมีโอกาสคนละครั้งนะ มามามามันแน่มาแน่ อ่าแต่ละทีมครับ อ่าโค้ชแต่ละทีมตัวแทนส่งตัวแทนไปรับน้ำคนละหนึ่งแพ็คนะครับบริเวณใต้ตึกอาคารใหญ่นะครับ ใต้ตึกครับ ตัวแทนครับตัวแทนของแต่ละทีมสิบสองทีม อ่าขอส่งตัวแทนไปรับน้ำคนละหนึ่งแพ็คที่ใต้ถุนอาคารใหญ่นะครับ ใต้ถุนอาคารใต้ถุนอาคารใหญ่ตอนนี้เลยครับรับน้ำจ้ารับน้ำ โอ้ย ใครไม่ได้ดูคู่นี้ต้องบอกว่าผิดหวังนะฮะโอ้ทั้ง เปียมแล้วก็นิมานนรดีจี๊ดทั้งคู่บอกเลยฮะตัวนี้ อ่าต้องบอกว่าจี๊ดทั้งคู่ เปียมนั้น เปียมนั้น
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ตัดสินนะครับ จากชมรมผู้ตัดสินนะครับบ้านเบ็ดด้วยนะครับ ซึ่งได้เป็นผู้ตัดสินของสมาคมด้วยนะครับ ปีนี้เราจัดมาให้เลยนะครับ ปีปีที่แล้วครับมีข้อผิดพลาดเยอะเราเลยจัดผู้ตัดสินมืออาชีพมาครับสำหรับปีนี้นะครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่สละเวลามาให้ผมนะครับ ในวันนี้ครับขอบคุณครับ
โอ้โห โอ้โหเสียวปิ้วเลยฮะเรื่องนี้ ถ้าเป็นหัวประตูนะสิเออเอาโห ไอ้มันมันไอ้ตรงที่แบบประตูถึงประตูเนี่ยฮะมันมันตรงนี้แหละฮะสำหรับทีมนี้ทั้งเตรียมอีกแล้วโอ้ ยนี่ฮะ มันประตูต่อประตูเลยครับ ทั้งเปียมแล้วก็วัดนิมฮะ โอ้โหแป๊บเดียวถึงประตูกันเลยฮะมารอลุ้นว่าใครจะเตะทางไหนก่อน อ๋อ ไวมากวันมันมากฮะบอกเลย โอ้โห อ้าวจับนอกเขตใบเหลืองแน่นอน ง น้องธนกฤษครับเจอใบเหลือง อ่าเป็นเบอร์แรกนะครับและก็เป็นสีแรกสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้น้องธนกฤษทรงปัญญา อ่ามาจับบอลนอกเขตโทษนะ โอกาสอยู่ที่นิมมานรดี ธนพลอาส่งมา และก็นี่โอ้โหตีหนักมากเลยครับ โอ้โหน้องอาชันครับ อาชันวันนี้เล่นตีหนักมากเลยนะครับ เอ้าลงเองไม่เกี่ยวกับน้ำนะลูกนี้และลูกนี้โอ้โห โอกาสมีทั้งสองทีมจะออกทางไหนครับจะออกทางไหน อ่าจะไปเปี่ยมหรือจะไปนิมฮะ ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ โอ้โห มันไปยังค่ะ นี่ฮะบอลมันเร็วมาก อ่าต้องบอกเลยว่า เร็วทั้งคู่นะฮะเร็วทั้งคู่มันทั้งคู่เลย
ใจเย็นๆลูก
อ่าประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งสลับน้ำจ้าน้ำ อ่าโรงเรียนรายเดือนยังไม่ได้ไปรับน้ำฮะส่งตัวแทนไปรับน้ำด้วยนะครับ ไปรับน้ำ อ่าแต่ละตัวแทน
จังหวะนี้นะครับเห็นนะครับมองว่าไม่ได้เปรียบนะครับผมเป็นจังหวะทำฟาวล์นะครับ ย้อนกลับมาให้ฟาวล์นะครับ คนโค้ชเปรียบมาไหมครับ